ซีรีส์ Upgrade Your Brain อัปเกรดสมองให้ชนะชีวิต EP แปด สมองของคนสำเร็จคิดยังไงต่างจากคนทั่วไป คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนล้มก็ลุก ล้มอีกก็ยังลุกได้ ในขณะที่บางคน ล้มแค่ครั้งเดียวก็เหมือนหมดแรงทั้งชีวิต ทั้งสองคนอาจฉลาดเท่ากัน มีโอกาสใกล้เคียงกัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับต่างกันราวกับอยู่กันคนละโลก มันไม่ใช่เพราะโชคไม่ใช่เพราะฐานะ แต่เป็นเพราะสมองของพวกเขาคิดต่าง คนทั่วไปเมื่อเจอปัญหา สมองจะมองหาใครผิด แต่คนสำเร็จ สมองจะถามว่าฉันเรียนรู้อะไร คนทั่วไปเมื่อกลัว สมองจะพยายามถอย แต่คนสำเร็จแม้กลัว สมองยังหาวิธีเดินไปข้างหน้า แล้วคุณล่ะ สมองของคุณในตอนนี้ ใช้รูปแบบความคิดแบบไหนอยู่ ถ้าในหัวคุณเต็มไปด้วยเสียงแบบนี้ ฉันคงไม่เก่งพอ ฉันกลัวผิดอีก ฉันไม่น่าลองเลย บางทีมันอาจไม่ใช่เพราะคุณล้มเหลว แต่เพราะคุณยังไม่ได้ อัปเกรดวิธีคิดในสมองให้เหมือนที่คนสำเร็จใช้ก็ได้ วันนี้เราจะไม่พูดถึงแรงบันดาลใจ แต่เราจะพาไปดูว่าคนสำเร็จเขาใช้สมองยังไง และคุณจะก๊อปแนวคิดเหล่านั้นมาใช้ได้จริงยังไงในชีวิตคุณ บางคนติดอยู่กับความคิดเดิมๆมานานนับปี ทั้งที่เขาขยัน ตั้งใจและพยายามแล้วแทบทุกทาง แต่ผลลัพธ์ก็ยังวนลูปอยู่ที่เดิม พอเจอปัญหา ก็โทษโชคชะตา พอพลาดอีกครั้ง ก็หมดกำลังใจ พอเห็นคนอื่นสำเร็จ ก็รู้สึกว่าตัวเองห่างไกลเกินไป ในขณะที่อีกคน ล้มก็ไม่โทษใคร เจออุปสรรคก็ไม่หนีแต่ปรับแผน เขาไม่คิดว่าเขาต้อง perfect แต่เขาคิดว่าเขาต้องเดินต่อ ทั้งสองคนนี้ต่างกันแค่สิ่งที่อยู่ในหัว ซึ่งมองไม่เห็นด้วยตา แต่วัดผลได้ด้วยชีวิตจริง คำถามคือ ถ้าวันนี้คุณยังไม่เป็นอย่างที่หวัง คุณควรเปลี่ยนเป้าหมาย หรือควรเปลี่ยนสมองที่คิดถึงเป้าหมายนั้น วิธีคิดแบบเดิมที่ทำให้เราติดกับดักชีวิต หลายคนไม่ได้ล้มเหลวเพราะขาดโอกาส แต่เพราะสมองของเขาตีความโอกาสผิด ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจเคยอยากเริ่มธุรกิจเล็กๆ แต่สมองบอกว่า อย่าเลย เดี๋ยวเจ๊งเหมือนครั้งที่แล้วอีก คุณอยากพูดความคิดในที่ประชุม แต่สมองกระซิบว่า ระวังนะ ถ้าพูดไปแล้วไม่มีใครฟังจะหน้าแตกเอา คุณอยากเปลี่ยนงาน อยากพัฒนาตัวเอง แต่สมองดึงคุณกลับไปที่ความปลอดภัยเดิมๆ แม้ว่ามันจะไม่มีความสุขเลยก็ตาม นี่ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะสมองของคุณถูกโปรแกรมให้เอาตัวรอด ไม่ใช่เติบโต และเมื่อคุณใช้สมองเดิมๆคิดแบบเดิมซ้ำๆ ก็ไม่แปลกเลยที่ชีวิตจะวนอยู่ที่จุดเดิม แม้จะพยายามสุดแรงแล้วก็ตาม สุดท้ายแล้ว คุณคิดว่าสิ่งที่ฉุดคุณไว้ คือสถานการณ์ หรืออาจเป็นความเชื่อบางอย่างในหัวที่คุณไม่รู้ตัวว่ากำลังใช้มัน เพราะถ้าคุณยังคิดแบบเดิม คุณก็จะยังรู้สึกเหมือนเดิม และยังได้ผลลัพธ์แบบเดิม ไม่ว่าจะเปลี่ยนกี่เป้าหมายก็ตาม หลายครั้งที่คุณไม่กล้าเริ่มต้นสิ่งใหม่ ไม่ใช่เพราะมันยากเกินไป แต่เพราะสมองของคุณดึงคุณกลับไปหาความคุ้นเคย สมองไม่ชอบความไม่แน่นอน มันจึงทำทุกทางให้คุณอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเดิมๆ แม้มันจะน่าเบื่อ ไม่มีอนาคตหรือทำให้คุณเสียศักยภาพก็ตาม มันทำให้คุณใช้เวลานานเป็นเดือน ในการตัดสินใจอะไรสักอย่าง กลัวว่าจะพลาดเหมือนตอนนั้น กลัวจะผิดซ้ำเหมือนครั้งก่อน สุดท้ายเลยไม่กล้าทำอะไรเลย สมองที่ไม่ถูกอัปเกรดยังเชื่อว่า ความสมบูรณ์แบบเท่ากับความสำเร็จ แต่ความเป็นจริงคือ ความกล้าทำแม้ยังไม่พร้อมเท่ากับโอกาสที่แท้จริง ลองคิดดูว่าคุณเสียอะไรไปบ้างจากความคิดเดิมๆเหล่านี้ โอกาสที่จะได้ลองงานที่รัก ความสัมพันธ์ที่ควรจะได้เริ่ม ทักษะที่ควรได้เรียนรู้ หรือแม้แต่ชีวิตในแบบที่คุณอยากมี แต่ไม่เคยกล้าเข้าไปใกล้ ทั้งหมดนี้ ไม่ได้หายไปเพราะโชคไม่ดี แต่มันหายไปเพราะสมองที่คุณยังไม่ทันรู้ว่าใช้งานมันผิดวิธี สมองของคนสำเร็จคิดต่างยังไง หนึ่ง พวกเขาไม่ได้ไม่กลัว แต่สมองของพวกเขาอยู่กับข้อมูลไม่ใช่กับอารมณ์ เวลาคนทั่วไปล้มเหลว สมองส่วนอะมิกดาลา ซึ่งควบคุมความกลัวจะถูกกระตุ้น มันส่งสัญญาณอัตโนมัติว่า อันตราย หยุดซัก ผลคือเราหยุดเรียนรู้ หยุดกล้าและหันไปใช้กลไกป้องกันตัว Defense Mode แต่สมองของคนสำเร็จจะใช้ Prefrontal Cortex ดึงข้อมูลมาวิเคราะห์ พวกเขาจะดีเลย์อารมณ์มาเข้ารา หันไปถามว่า อะไรที่ควบคุมได้ อะไรที่ฉันยังไม่เข้าใจ คนทั่วไปเท่ากับ มันแย่ฉันแย่ คนสำเร็จเท่ากับ มันแย่แต่ฉันยังแก้ได้ตรงไหน ผลคือสมองของพวกเขาไม่จมกับอารมณ์ แต่ทำงานกับเหตุและผล ซึ่งคือพื้นฐานของการฟื้นตัวไวและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สอง พวกเขาไม่ได้โชคดีที่มีวินัย แต่สมองพวกเขาถูกฝึกมาให้ยอมรับความลำบากระยะสั้น นักจิตวิทยาพบว่า คนที่ประสบความสำเร็จสูง มีความสามารถในการยืดความพึงพอใจ Delay Gratification สูงกว่าค่าเฉลี่ย การฝึกสมองให้รอได้จะกระตุ้นให้วงจรโดพามีนทำงานกับเป้าหมายระยะยาว แทนที่จะปล่อยให้โดพามีนวิ่งเล่นไปกับของหวาน ซีรีส์หรือการเลื่อนฟีด พวกเขาไม่ได้รู้สึกอยากทำเสมอ แต่สมองพวกเขารู้ว่า ทำก่อน พอใจทีหลังเท่ากับคุ้มกว่า สาม พวกเขาคิดแบบเปลี่ยนได้ ไม่ใช่ติดป้ายตลอดชีวิต นักจิตวิทยาด็อกเตอร์เคเรลดเวกอธิบายไว้ชัดเจนว่า คนที่มี Fixed Mindset สมองตีความทุกความผิดพลาดว่า ฉันแย่ คนที่มี Growth Mindset สมองตีความว่ามันคือ โอกาสทดลองและเรียนรู้ เวลาเจอปัญหา คนทั่วไปใช้คำว่า ฉันไม่ถนัด แล้วปิดประตู คนสำเร็จใช้คำว่า ฉันยังไม่เก่งตอนนี้ แล้วเปิดหาทาง สมองของคนสำเร็จจึงมีวงจรประเมินใหม่ Cognitive Reframing ที่ทำงานไว ทุกเหตุการณ์ในชีวิตคือ Data Point ไม่ใช่ดราม่า สี่ พวกเขาสร้างระบบความคิดที่ทำให้สมองไม่ต้องตัดสินใจใหม่ทุกวัน นี่คือสิ่งสำคัญที่คนส่วนใหญ่พลาด คนสำเร็จไม่ได้คิดใหม่ทุกวันว่าจะลงมือไหม พวกเขาสร้างระบบคิดและกฎส่วนตัวที่สมองทำตามอัตโนมัติ เช่น ทุกเช้าต้องเขียนไอเดียสามอย่าง ห้ามนอนโดยไม่ได้รีวิวหนึ่งบทเรียนในวันนั้น ผิดได้แต่ต้องเขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้ทุกครั้ง สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนสมองจากการต้องตัดสินใจทุกครั้ง เป็นทำตามระบบ ลดการต้าน ลดอารมณ์และเพิ่มโมเมนตัมแบบสม่ำเสมอ ห้า พวกเขาไม่ได้มีสมองพิเศษ แต่เขาซ้อมสมองบ่อยกว่าคนทั่วไป เพราะสมองมีความสามารถที่เรียกว่า neuroplasticity คือสมองเปลี่ยนแปลงได้ตลอดชีวิตตามการใช้งาน พูดง่ายๆคือ ซ้อมคิดแบบไหน สมองก็จะคิดแบบนั้นมากขึ้น คนสำเร็จไม่ได้เป็นแบบนั้น ตั้งแต่แรก แต่เขาฝึกสมองให้เลือกกรอบความคิดใหม่ จนมันกลายเป็น default ที่ทำงานเอง สมองของคนสำเร็จเท่ากับระบบคิดที่ออกแบบมาให้ฟื้นไว คิดเป็น ลุยต่อ สมองของคนทั่วไปเท่ากับระบบคิดที่ถูกปล่อยไว้ตามอารมณ์ ความกลัวและอดีต ฝึกสมองให้คิดแบบคนสำเร็จในสี่มิติหลัก เปลี่ยนสมองที่กลัวล้มเหลว ให้เป็นสมองที่มองเห็นโอกาส เปลี่ยนสมองที่ชอบโทษตัวเอง ให้เป็นสมองที่เรียนรู้ไว ฟื้นไว ลุยไว หนึ่ง ฝึกถามใหม่เพื่อเปลี่ยนมุมมองของสมอง คนล้มเหลวถามว่าทำไมฉันไม่เก่ง คนสำเร็จถามว่าตรงไหนที่ฉันยังไม่เข้าใจ แบบฝึก ทุกครั้งที่รู้สึกล้มเหลว ให้ถามสามข้อนี้ในสมุด ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ ถ้าย้อนกลับไปได้ ฉันจะทำอะไรต่างออกไป ฉันจะใช้บทเรียนนี้กับอะไรในครั้งหน้า เปลี่ยนการตีความล้มเหลวจากจบ เป็นเริ่มต้นใหม่ สอง ติดตั้งนิสัยทางความคิดแบบอัตโนมัติ สมองไม่ชอบตัดสินใจใหม่ทุกวัน ถ้ามีระบบ จะเหนื่อยน้อยแต่พลังเยอะ แบบฝึก สร้างกฎคิดส่วนตัว เช่น ทุกวันต้องเขียนหนึ่งสิ่งที่ฉันทำพลาด แล้วเขียนสิ่งที่ได้เรียนรู้ ถ้ารู้สึกแย่เกิน สิบห้า นาที ต้องลุกมาทำ physical movement เช่นเดิน ยืดตัว เขียน นี่ไม่ใช่บังคับสมอง แต่มันคือการ train สมอง จนมันเชื่อว่าชีวิตเดินต่อได้เสมอ สาม. ดีไซน์ความกลัวให้กลายเป็นแรงกระตุ้น คนทั่วไปหนีจากความกลัว คนสำเร็จ แปลงมันเป็นบททดสอบที่ต้องเจอเพื่อโต แบบฝึก ทุกวันเขียน Fear of the day เท่ากับสิ่งเล็กๆ ที่กลัวจะทำแล้วลงมือทำมันทันที เช่น โทรหาลูกค้า เสนอโปรเจกต์ กล้าพูดในที่ประชุม สมองจะเรียนรู้ว่า ความกลัวเท่ากับแค่สัญญาณเตือนไม่ใช่สัญญาณหยุด สี่. Lock in ภาพใหญ่เข้าสมองทุกวัน คนที่หมดไฟง่ายเท่ากับเพราะสมองจำได้แค่เป้าหมายเล็ก คนสำเร็จเท่ากับเตือนสมองให้เห็นว่า เราทำเพื่ออะไร แบบฝึก เขียนเป้าหมายใหญ่ของคุณบนกระดาษทุกเช้า เช่น ฉันจะมีรายได้หนึ่งแสนบาทต่อเดือนจากธุรกิจของตัวเอง จากนั้นเขียนหนึ่งการกระทำเล็กๆวันนี้ที่จะพาคุณเข้าใกล้มัน เมื่อสมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่าง วันนี้ กับชีวิตในฝัน มันจะมีพลังโดยไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ Bonus Hack ฝึกแบบ สาม นาทีต่อวัน ถ้าไม่มีเวลา ใช้เทคนิค Brain Reset Note ทุกคืนก่อนนอน เขียนลงกระดาษว่า ฉันภูมิใจที่ทำได้ ฉันได้เรียนรู้อะไรจากวันนี้ พรุ่งนี้ฉันจะกล้าทำสิ่งใดมากขึ้นอีกหนึ่งอย่าง ฝึกแบบนี้วันละนิด แต่กำลังใจและวิธีคิดจะเปลี่ยนแปลงแบบสะสม และเมื่อสะสมถึงจุดหนึ่ง ความคิดใหม่จะกลายเป็นโครงสร้างถาวรในสมองคุณ ตัวอย่าง สถานการณ์ โปรเจกต์สำคัญล้มเหลวไม่ได้ผลตามที่ตั้งใจ บีฟ สมองแบบคนทั่วไป ฉันแย่แน่ๆ ทำไมถึงผิดพลาดขนาดนี้ คนอื่นต้องมองฉันเป็นตัวปัญหาแน่เลย ฉันไม่กล้ารับงานแบบนี้อีกแล้ว ผลลัพธ์ รู้สึกผิดกับตัวเอง เสียความมั่นใจ ไม่กล้าลองใหม่ สมองเชื่อว่าล้มเหลวเท่ากับห้ามเสี่ยงอีก After สมองแบบคนสำเร็จ โอเคมันไม่ได้ผล แปลว่าฉันได้ feedback ตรงๆแล้ว ปัญหาเกิดที่ขั้นตอนไหน จะออกแบบให้ดีขึ้นได้ยังไง ครั้งหน้าจะทดสอบกับกลุ่มเล็กก่อนลงสนามจริง ผลลัพธ์ วิเคราะห์ได้ทันที ปรับแผน ลงมือรอบใหม่ สมองเชื่อว่าล้มเหลวเท่ากับข้อมูลเพื่ออัปเกรด สถานการณ์ อยากเริ่มธุรกิจ แต่ไม่มีใครรอบตัวสนับสนุน บีฟ สมองแบบคนทั่วไป ถ้าทุกคนยังไม่เชื่อแสดงว่ามันคงไม่ได้ผลจริง ฉันควรพับโครงการไว้ก่อนดีกว่า คนอย่างฉันจะไปสำเร็จได้ยังไง ผลลัพธ์ ล้มเลิกก่อนเริ่ม ขาดแรงผลักดัน เสียโอกาสระยะยาว After สมองแบบคนสำเร็จ การไม่เห็นด้วยคือสิ่งปกติ เพราะพวกเขายังไม่เห็นในสิ่งที่ฉันเห็น งั้นฉันจะเริ่มจากต้นทุนต่ำ พิสูจน์ด้วยผลลัพธ์ ตอนนี้ยังไม่มีใครสนใจ แต่เดี๋ยวตัวเลขจะพูดแทนฉันเอง ผลลัพธ์ เริ่มเล็กแต่จริงจัง ได้ผลจริงจึงค่อยขยาย กลายเป็นโมเมนตัมต่อเนื่อง Challenge Upgrade Your Brain in one day เป้าหมาย ฝึกสมองให้เลิกคิดแบบนี้แล้ว เริ่มคิดแบบคนที่กล้าลอง เรียนรู้และเดินหน้า ภารกิจมี ห้า ข้อให้ทำภายในหนึ่งวัน ใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีรวม หนึ่ง เขียนหนึ่งความล้มเหลวที่คุณยังรู้สึกผิดอยู่ แต่ห้ามใช้คำว่า ฉันแย่หรือมันไม่ work ให้เขียนว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากมัน ถ้าหาคำตอบได้เท่ากับสมองกำลัง reframe ความล้มเหลวเป็นการเติบโต สอง เลือกสิ่งที่กลัวเล็กๆแล้วทำทันที เช่น โทรหาคนที่คุณเลี่ยงจะคุย โพสต์ไอเดียที่อยากแชร์แต่ไม่กล้า ขอ feedback จากหัวหน้า หลังทำเสร็จให้จดไว้ว่า ความกลัวจริงๆมันแย่ขนาดนั้นไหม สาม ตั้งกฎคิดใหม่หนึ่งข้อให้สมองใช้อัตโนมัติ ตัวอย่าง ทุก feedback คือข้อมูลไม่ใช่คำตัดสิน ล้มได้แต่ต้องบอกตัวเองว่าฉันจะกลับมายังไง เขียนมันแปะไว้ตรงโต๊ะหรือตั้งเตือนในมือถือ สี่ รีวิวตอนเย็น สามบรรทัดก่อนนอน วันนี้ฉันกล้าทำอะไรที่ปกติจะเลี่ยง ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่เกี่ยวกับตัวเอง พรุ่งนี้ฉันอยากลองเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องอะไร ห้า สังเกตหนึ่งความคิดลบที่แวบขึ้นมาในวันนั้นแล้วตอบกลับมัน เช่นสมองบอกว่า ไม่ต้องทำหรอกไม่มีใครสนใจอยู่ดี ให้เขียนกลับไปว่า ไม่มีใครสนใจตอนนี้ แต่ฉันกำลังฝึกให้สมองเก่งขึ้นทีละวัน คุณไม่ได้โกหกตัวเอง คุณแค่ไม่ยอมให้สมองเก่าดึงคุณกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม ถ้าทำครบห้าข้อในวันนี้ คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนพฤติกรรม แต่คุณกำลังสร้างเส้นทางประสาทใหม่ให้สมองคิดแบบคนสำเร็จได้เองโดยไม่ต้องพยายาม สมองของคุณ คือเวอร์ชั่นของชีวิตที่คุณเลือกได้ ตลอดทั้งซีรีส์นี้ คุณได้เห็นแล้วว่า สมองไม่ได้ขี้เกียจ แต่มันแค่ทำงานตามโปรแกรมที่ถูกฝังมานาน การตัดสินใจของคุณไม่ใช่เรื่อง ใจล้วน แต่มีระบบลึกในสมองสามส่วนที่คอยคุมเบื้องหลัง สมองเลื่อน ไม่ใช่เพราะคุณแย่ แต่เพราะมันเสพติดรางวัลระยะสั้น นิสัยเปลี่ยนได้ ถ้าคุณเข้าใจลูปพฤติกรรมและสร้างสัญญาณใหม่ ฮอร์โมนของคุณไม่ได้ควบคุมคุณ แต่คุณต่างหากที่ควบคุมมันได้ ลูปคิดมากปิดได้ ถ้าคุณรู้ทันการตีความของสมอง ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือแบบฝึกหัดของคนที่ฝึกสมองเป็น และสุดท้าย คนสำเร็จไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะวิธีที่เขาคิดกับทุกเหตุการณ์ในชีวิต แล้วคุณล่ะ จะยังปล่อยให้สมองเวอร์ชั่นเก่าดึงคุณกลับไปสู่วงจรเดิม หรือจะเลือกอัปเกรดระบบคิด เพื่อสร้างชีวิตเวอร์ชั่นที่คุณคู่ควร เพราะสุดท้าย ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะแรงบันดาลใจชั่ว แต่มันเปลี่ยนเพราะระบบความคิดใหม่ที่คุณลงมือฝึกซ้ำทุกวัน แนะนำให้กลับมาฟังทุกตอนอีกครั้ง ฟังแบบไม่ใช่แค่เข้าใจ แต่เอาไปปรับใช้ ฟังเพื่อรู้จักตัวเอง ฟังเพื่อเข้าใจสมอง ฟังเพื่อปลดล็อกชีวิต ปิดท้ายด้วยหนึ่งคำถาม ถ้าคุณสามารถฝึกสมองให้กลัวน้อยลง ฟื้นเร็วขึ้น กล้าทำมากขึ้น แล้วเวอร์ชั่นของชีวิตที่ดีที่สุดของคุณ จะมีหน้าตาแบบไหน พบกับแนวคิดดีๆ ที่ช่วยยกระดับความคิดและชีวิตของคุณได้เสมอ ที่นี่คือ Upgrade Your Mind เปลี่ยนมุมคิด เปลี่ยนชีวิต แล้วเจอกันในตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ สวัสดี